สวัสดีฮะด้วยความที่ดิฉันฮะ ฝึกวาดรูปมาตั้งแต่อนุบาลนะยันตอนนี้นะฮะแต่เพิ่งมาพัฒนาเอาตอน
ตั้งแต่แปด ตั้งแต่ยังไม่เกิด
ใช่แล้วค่ะตอนอยู่ในท้องนะฉันเนี่ยจดจำนะฮะว่าข้างในของมนุษย์เป็นยังไงบ้างนะฮะเนี่ยฉันก็ได้ฝึกวาดมันออกมาประมาณนี้นะแต่ว่ามันก็ นั่นแหละค่ะมันก็สวยดีนะฮะแต่ถ้าไม่มีแบบคือมัน
อืม
<laughs> มันพิลึกเลยนะฮะ
อันนี้
อันนี้เป็น
ดูจากแบบนะแต่ไม่
คาสโตะนะฮะ
ได้ก๊อปปี้นะ
ใช่จากคาสโตะนะฮะคือคิริโตะนะฮะ
หล่อเหมือนคนวาดเลยอ่ะ
นี่อันนี้ก็รูปเก่านะอันนี้นักราชนะฮะยังวาดไม่เสร็จนะ
ตัวนี้เหมือนมังกร
ตัวนี้ เป็นแบบ จำชื่อไม่ได้ค่ะ
ตัวการ์ตูนใหม่ที่เพิ่งสร้าง
ใช่ อันนี้เป็นพญานาคนะฮะอันนี้ฝึกวาด
โหสวยสวย
ไอ้ข้างหลังนี้ยังวาดไม่เสร็จนะเลยยังไม่เสร็จอะไรเสร็จนะ
ลายเส้นเลิศเลอแบบ
อันนี้
ดูแล้วเป็นไทย
ติดมังงะนะฮะเชนซอแมนนะฮะก็เลยลองมาวาดดูนะครับ
อือหือเห็น
ภาพนี้จะเน้นตรงรองเท้านะฮะ <laughs> โพนี่นะ
ไนกี้ป่ะ
<laughs> รองเท้าเขียวโพนี่
<laughs>
นะ
ตัวนี้มีเลื่อยอยู่บนหัว
ใช่แล้ว
เป็นตัวละครที่ปีเตอร์จะทำเป็นแอนิเมชันใช่ไหม
อันนี้ฝึกวาด บางทีนะฮะถ้าว่างอันนี้ฝึกวาดเฉยๆนะอันนี้บนแท็บนะฮะจาก Final Fantasy Charity Base นะฮะ
น่ากลัว
ช่วงนี้ใช่ฉันชอบติดวาดแบบนี้มากเลยนี่คือ
อืม
ฉันชอบวาดแบบนี้
เห็นแล้วกลัวเลย
วาดมันเพิ่งวาดคนครั้งแรกก็ติดตัว
ฮะ
คีโตะคุงนี่นะครับนะ
อืม
ฝากติดตามผลงานฮะโพสหนูหัดวาดนะ
ครับติดตามกันนะครับบาย
บ๊ายบาย